เอาครับปานนเอาเอาเอา แก้วแก้วแก้ว
One, two, three, come on!
อ่าหลังจากที่ฝนตกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าใครจะจับฉลากโดนเที่ยวแรกครับหลังฝนตก ปานอนจะลงไปหรือเปล่า ลงไปครับปานอนยางใหม่ครับยางใหม่ รายการรายการ ผ่านครับผ่าน <laughs> เอาก้อนหมูเลยเอาก้อนหมูเลยรถแรงฮะ <laughs> โอ้ สมกับยางใหม่เลยแบบนี้ เออบอสบอกแล้วโอเค <laughs> มาแล้วครับ ตามมาดูจิ้งหรีดขาวครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่อง <laughs> ไม่น้อยหน้าครับ เออ ตัวแรงอีกคันหนึ่งครับ สุดยอดครับสุดยอด เริ่มงานต่อครับหลังจากฝนตก เป็นอุปสรรคครับปัญหาและอุปสรรค ฝนตกครับ เอาไงดี ตักตักเอาจะจ้อมาใส่นี่แล้วไปจ้วงเอาแจผู้ วางแผนทางขึ้นทางออกทางเข้าทางออกครับ เข้าทางไหน เราเริ่มแล้วครับปานอน หนูลองยา <laughs> กับยางใหม่ของเขาจะไปได้หรือเปล่า ตัวนี้ละท่าท่ายปานอนอยู่มองทางขึ้นนั่นละ <laughs> อยากบู๊ยางใหม่เนาะ เจ้าก็ยับไปหน้าอีกน้อยเอ็มอสั้นเข้าไปหาเท้าจังทูดมาพี่ เอา ไป <laughs> ตามไปดูครับตามไปดู เอาเอาแล้ว <laughs> พอพอพอจบชีวิต <laughs> เรียบร้อยแล้วครับปานอน <laughs> ไม่ไหวครับขนาดยางใหม่ครับ ดินทรายครับดินทรายโดนน้ำครับ ไอ้ยับไปหน้าหมอแดงเข้าไปเขามันจังบ่อ่างเดียว ฮะ เดี๋ยวให้รถแดงเข้ามาเอาก่อนครับ แม่นเตะมันจะเตะบ่ไก่
มันฝนตกกับฝนตกจริงๆก็ไปได้อยู่เหรอ
อืม เอามาครับขึ้นทางใกล้ดู ให้น้องแตงโมทดสอบดูครับ เอ้าป่านอนยังดื้ออยู่ครับ <laughs> โอ้ย ได้เยอะตัวนี้ฮะ ความวุ่นวายหลังฝนตกครับ เออพลรอบซะก่อน เดี๋ยวพระเอกพระเอกรอทีหลังครับพระเอก ปานอนครับ เอามาต่อกันครับ เดี๋ยวให้เจ้าน้องแตงโมไปก่อนครับ ขึ้นทางนี้ได้อยู่ ไปถนนป่านอนนี่โอ้โห สาหัสครับสาหัสสากัน อ่ามืดมาอีกแล้วเพิ่งตกเสร็จเมื่อกี้ ฝ่าฝน ฝ่าแดดครับ ไปครับน้องแตงโมมันน่าจะไม่มีปัญหาครับเส้นนี้ โอเค เดี๋ยวรอไปก่อนครับ ตัวแรง รอไปก่อนครับปลานอนตัวแรง ฝนเพิ่งตกหมาดๆเลยครับ โอ้ยเละตุ้มเป๊ะ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวพบกัน อี พี หน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ